อันนี้ก็น่าช็อปแต่ เอ๊ะ แต่มาทำอะไรที่นี่ แต่
แม่
แกยังเตมันไม่ตอบฉันเตพูดมาก
แม่หนูจะซื้อรองเท้าสตาร์คไปเตะบอล เนี่ย
เอาแล้วจอย มองทางนั้น
อ่ะไม่ได้ช็อปแล้ว
แถแดสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับอายากิกินะคะวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ Outlet Square เมืองทองธานีนะคะที่นี่ก็คือแบบใหญ่ใหญ่และลานตามากเลยที่นี่นั้นมีของเซลล์ลดราคาแล้วตัวแม่ช็อปแบรนด์เนมอย่างเรานี้จะพลาดไม่ได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไป Impact Speed Park นะคะเรามาแวะที่นี่กันก่อนค่ะจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ว่าไงแม่
แก
คือ
Skechers
Skechers
เขาบอกว่ามันเป็นแบรนด์ที่สามารถใส่ในการทำงานหรือทำอะไรสบายเท้ามากฉันอยากได้รองเท้ามานี่มา
ทุกคนแล้วสภาพดิฉันคือไม่พร้อม
เก็บซื้อไปแดง
ติดติดไมค์ก่อนได้ปะติด
อ่ะอ่ะล็อก
ได้ไหม เอาไปลองอุ๊ยเซ็กซี่ขี้เล่นมากโอเคป่ะป่ะป่ะ
มามามารีบๆไปเดี๋ยวค่อยติดอย่าเพิ่งไปสนติด
แต่แม่ต้องเลี้ยงหนูนะโอเคว่าห้าตัวเป็นอย่างต่ำฉันมีลิขสิทธิ์นะแบบออกกล้องกับเธออย่างเงี้ยคุณอายาค่ะ
ยังไง ไหวค่ะเพราะว่าที่นี่เขาลดตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
มาดูกันเลยนะ
ราคาหลักร้อยอุ้ยแค่เดินเข้ามาก็คือแบบสายสุขภาพว่า
ก่อน
healthy แบบวิ่ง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 จ็อกกิ้ง
เอาไหม เอาไหม
มันต้องใส่คู่กันกับบราใดๆ
แม่หนูว่านี่มันก็เหมาะกับหนูอยู่นะใส่แล้วมันก็จะเป็น crop
สวยมากลูกเหมาะมากเอาเลยเอาเลยเหมาะกับลูกมาก
เราเนื้อผ้าคือจือมาก ก็จัดไปเลยสิคะคุณพี่ราคาคือแบบพันต้นๆนะครับอ่ะแม่อย่าคิดเยอะ
ไม่คิดเอาเลยเพราะว่าพกเงินมาแสนหนึ่งน่าจะเหมาทางร้านได้ เอาแล้วจอย มองทางนั้น
อ่ะไม่ได้ช็อปแล้ว เดินต่อ
อุ้ยใส่แบลต้องมานะคิดตรงคิตตี้
อุ้ยยายแบมมันชอบนี่
อุ้ยครัวสีตัดกับหมวกพอดี
ได้ไหมพี่แบมเอาไหมมา เอาไหมเหมาะกับเรา
กูซื้อให้กูก็เอาหมดแหละ
อุ้ยต้องซื้อให้ใครพี่พึ่งอินเสิร์ตรูปหน่อยว่าเขาชอบอะไรแบ๊วๆอย่างงี้
แก ราคาเท่านี้ฉันซื้อให้ไหวอยากได้เลยเอาเลย
หยิบเลยนะมาคุณ
ใช้วันนี้เปย์ค่ะเปย์น้องเพราะว่าที่นี่มันเลิศบ้าเหรอเริ่มต้นสองร้อยเก้าสิบแกมันเลิศอ่ะ
อ่าว่ามา เช็คก็เต้นไม่เลิกคุณพี่ค่ะเช็คบิลเลยค่ะ
ลมบินได้เลยนะคะเพราะว่าเลี้ยงน้องค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ว่าบินออกมาแล้วแบบให้ฉันจ่ายเองนะฉันงงนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะอ่า
แม่ถุงไหนของหนูถุงนี้ใช่ไหม
ถุงนี้ของฉันถุงนี้ของเธอ
โอเค
เอ๊ะ หรือเปล่านะใช่แหละ
ใช่แล้วทุกคนค่ะบอกเลยนะคะว่าแค่ร้านเดียวคุณไอยาก็หมดไปเกือบหนึ่งหมื่นบาทแล้ววันนี้ถ้าไอยาไม่ล้มละลายฉันจะไม่ให้กลับจริงๆนะ
ไม่ถึง ไม่มีทางล้มละลายค่ะ เพราะที่นี่เขาลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปค่ะแม่ร้านอื่น
ปะ อันนี้ก็น่าช็อปแต่ เอ๊ะ แต่มาทำอะไรที่นี่ แต่
แม่
แกยังเตมันไม่ตอบฉัน เตบูดมากไม่ยอมตอบฉัน
แม่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ซูเปอร์สปอร์ตค่ะเพราะว่า
มันปังตรงไหนแม่
มันรวมทุกแบรนด์มาไว้ในที่เดียวกัน
เอาดีๆว่าซุปเปอร์สปอร์ตทุกคนรู้แฟนคลับรู้อยู่แล้วแหละแต่ที่เอาเลทเมืองทองเนี่ยค่ะเขารู้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแม่หนูจะซื้อรองเท้าสตาร์ทไปเตะบอล เนี่ยแบบนี้เขาเรียกรองเท้าสตาร์ทใช่ปะ
เหมาะกับลูกมากเลย อย่างลูกต้องแบบสีเหลือง แก ราคาเต็มคือเท่าไหร่หรือป่ะสองพันหนึ่ง
สองพันเอ็ดแม่ลด
ตอนนี้เหลืออะไร
แปดร้อยสี่สิบ
เป็นร้อยไม่ถึงพัน ต้องมาช็อปที่ไหน
ก็ต้องช็อปที่ Outlet Square เมืองทองธานี
Outlet Square เมืองทองธานี
เอาเลยแม่หยิบไปเลย
เอาได้เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวไปบอกไซส์
ได้เลยแม่ เอาดีๆเราเดินแบบหลายร้านมากแต่เราหมดเงินแค่แบบไม่เท่าไหร่เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า
ใช่
เราที่ทำเหนื่อยๆแบบนี้ไม่ได้อะไรนะเพราะตัวปลิวแม่
อืม
ถูกจนแบบช็อปจนตัวปลิวเลย
ที่นี่เขาอะไรมีโปรลดจนตัวปลิวค่ะ ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะโปรนี้มีถึงพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถมาช็อปกันได้ที่
Outlet Square เมืองทองธานี
สแควร์เมืองทองธานี
คุณแม่เขาโทรตามมาแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะพาไอยาไปเสี่ยวกันนะคะแม่พร้อมเสี่ยวหรือยังคะ
โอ้ย หมายถึงเสี่ยวคุณแม็กหรือว่าเสี่ยว
เสี่ยว อ่าถ้าอยากรู้ว่าพี่ไอยาจะไปเสี่ยวอะไรเดี๋ยวก็ติดตามกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ ไปเจอกัน ถึงแล้วนะคะที่นี่ Impact Speed Park นะคะ ขอบอกเลยว่าใหญ่มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็หนาวมาก ฉันเตรียมพร้อมแล้ว
หนาวใช่ไหม
หนาวสุดๆยังไงวันนี้เธอจะมาเล่นกับฉันไหม
โอเค แม่คือหนูกลัว
ปอดมาก เดี๋ยวฉันไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าว่าเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอายา ยินดีต้อนรับสู่ Impact Speed Park นะครับผม ผมชื่อ Max กิติวัฒน์นะครับ เป็น พี อาร์ Manager นะครับ ที่ดูแลในส่วนของสนามรถโกคาร์ทนี้นะครับ
บอกก่อนเลยว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ไม่เคยมาทำอะไรอย่างนี้มาก่อนรู้สึกเสียวแทน
อันนี้เอาจริงๆ มันค่อนข้างจะเหมือนกับเราไปขับรถจริงๆ ในสนามอะคุณอายา แต่ว่าข้อดีของที่นี่ก็คือเราสามารถฝึกฝนทักษะในการขับรถของเราได้
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นรถไฟฟ้าเนี่ยความเร็วมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ
ในความเป็นจริงถามว่าคุณอายามาขับ ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนามได้ไหมไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโค้งมันมีอะไรอะไรอย่างนี้
อ่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น โอเค แล้วขั้นตอนเวลามาถึงนี้สิ่งแรกที่ควรทำคืออะไรคะ
ก็สำหรับ first timer ทุกคนก็จะมาเป็น member กับเราก่อนนะครับเชิญคุณอายานั่งเครื่องนี้เลยก็ได้ครับ
อ่า โอเค
ก็จะมีทั้งหมด สอง ภาษา touch ตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยแค่นี้เองเลยครับ
โอ้ง่ายมากเลย
ง่ายมากๆมาก
แล้วก็ข้อมูลจะไปอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็มารับบัตร membership card อันนี้จะอยู่ได้ หนึ่ง ปีหลังจากวันที่เรา issue ให้ครับ
แล้วอย่างนี้ราคาที่นี่คิดยังไงอะคะ
สำหรับ first timer ก็จะเป็น หนึ่งร้อย บาทค่า membership card ที่อยู่ได้หนึ่ง
อืม
ปี หลังจากที่วันที่เรา issue ให้ พร้อมกับค่าเล่น หกร้อย บาท แล้วก็สำหรับ
ได้
session เนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าคนที่แบบสนใจที่จะเหมือนเรามา สอง คน แล้วรู้สึกว่าเล่น session เดียวคงน้อยเกินไป แนะนำให้ซื้อแพ็กเกจ
ค่ะ
แพ็กเกจซึ่งมีตั้งแต่ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย
อ๋อ แต่ราคาก็คือคุ้มมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคนที่มาหลายคนก็จะ
ใช่
ได้ราคาที่ถูกลงไปอีก
พูดง่ายๆว่ามันคือยิ่งเยอะยิ่งถูกลง แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็น non transferable นะ สมมติคุณอายาซื้อวันนี้ไป
อ่าฮะ
หนึ่งร้อย session ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณอายาจะแบบแบ่งให้ผมมาเล่นพรุ่งนี้ห้า session มะรืนอีก สิบ session จากของคุณอายาไม่ได้
ค่ะอ๋อ
มันต้องเป็นของคุณอายาคนเดียว
คือไม่สามารถถ่ายโอนได้นะคะ
ถูก แต่อยู่ได้หนึ่งปีนะ
เฮ้ย น่ารักมากเลย เท่ากับว่าพกเป็นพวงกุญแจได้เลยมากับรถ
ถูกต้อง
คิดมาแล้ว เอ้ยชอบ โอเคค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมติมันจะมีลูกค้าหลายคนมากเลยที่รู้สึกว่ามาสนามรถโกคาร์ทเนี่ยอยากจะมาเล่นรถน้ำมันได้เลยไหมคำตอบคือยังไม่ได้ เราต้องวัดทักษะในการขับรถของผู้ที่จะมาเล่นที่นี่ก่อน คืออยู่ที่สี่สิบสี่
อืม
วินาทีนะครับผม ความหมายก็คือเล่นรถไฟฟ้าก่อนได้
อืม
แปด นาทีใช่ไหมฮะ
เหมือนเพื่อโชว์พิสูจน์ให้เห็นก่อน
พิสูจน์ให้เห็นก่อน และรอบที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยต้องได้
อ่า
สี่สิบสี่ หรือต่ำกว่า สี่สิบสี่ seconds ในการที่คุณจะสามารถไปเล่นน้ำมันได้
อ่าก็ challenge อยู่นะ ใครมาแล้วรู้สึกว่าชอบและอยากจะขยับเป็นน้ำมัน ต้องทำเวลาให้ได้ประมาณนี้
เราพี่อายาคิดว่าพี่อายาทำได้ไหมล่ะ
ได้ ต้องอย่างนี้ฉันต้องมั่นไว้ก่อน
ได้อยู่แล้วถ้าผมบอกว่าทุกคนทำได้ผมจะกดดันคุณอายาเกินไปปะล่ะ
งานวันนี้
ใดๆคือฉันเห็นอันนี้ complimentary adult คืออะไรคะ
มันเป็นแบบเรา compliment ให้ไง เวลา ticket ออกมามันจะไม่ได้ issue มาในมุมนี้ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้เหมือนกันโอเคแค่แด้ถึงแล้วยังไงต่อคะคุณแม็ก
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่รถโกคาร์ทที่เป็นไฟฟ้านะครับผม สนามผมอาจจะเน้นเรื่องรถที่มีความปลอดภัยสำหรับลูกค้าเป็นหลักที่สุด
อ่ะ อันนี้เราสบายใจได้แล้ว ในการเล่นครั้งแรกของเรา
ใช่ โดยการที่ว่ารถตัวไฟฟ้าที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ เป็นของบริษัท Sodicars ซึ่ง Headquarter เขาอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ รถตัวนี้ข้อดีของเขาสำหรับความปลอดภัยก็คือว่าพวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้เหมือน
เพื่อให้ปรับเข้ากับสรีระเราถูกไหมคะ
ใช่ฮะ เราดึงตัวสีแดงออกมาปุ๊บเราก็ปรับพวงมาลัยขึ้นลงได้
ค่ะ โอเค ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าใครจะเป็นไซส์ไหนก็มาที่นี่ได้เลย ทั้งตัวเล็กตัวสูงตัวใหญ่มาได้หมดเลยค่ะ
ใช่ แล้วมันก็จะมี head restraint สำหรับกระแทกจากด้านหลัง ที่อื่นไม่มีแต่เรามีนะครับ
อ่า โอ้ยเคลมแล้วนะ
แแล้วก็สมมุติถ้าเกิดมีการชนแรงๆเกิดขึ้นเนี่ยตัว bumper ด้านหน้าสามารถยุบตัวได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน
อ่า
เพื่อเป็นการ absorb แรงกระแทกอีกส่วนหนึ่ง
ก็จะไม่รู้สึกเจ็บมากเท่าไหร่
ใช่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องรถไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราพร้อมที่จะขับหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วยังไงต่อคะ
ใส่เรียบร้อยแล้วก็เราลองไปดูกันว่า สี่สิบสี่ วิคุณอายาจะทำได้ตอนไหน
มีเวลาถึงสี่ทุ่ม
มีเวลาถึงสี่ทุ่มครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวผมกลับไปบ้านอาบน้ำรอแล้วกลับมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ได้
เดี๋ยวหนูกลับไปบินไปเชียงใหม่ก่อนแล้วบินกลับมา
แล้วค่อยกลับมามาดูใช่ยังไงก็ต้องให้ได้ใช่ไหม
อ่ะได้
เออยังไงก็ต้องเอาให้ได้
โอเค
มีความแบบอยู่ข้างในแล้วสู้ใครไม่ได้แหละ
มาเลย
ก่อนอื่นเราประกาศผลกันก่อนไหม
ยังไง อ่ะ
ประกาศเลยนะแม่
อ่า
แม่ทำเวลาไปทั้งหมดสี่สิบ
เด็กคนนี้มันทำให้ฉันลด
ลุ้น ลุ้นลุ้นแทน
สี่สิบสี่วินาทีบวกสามวิค่ะเป็นสี่สิบเจ็ดวินาที
แต่ก็ใกล้นะแกก็ต้องให้
แต่เอาเป็นว่าหนึ่งหยวนหยวนแล้วกัน
แกครั้งแรกฉันในขนาดนี้
งานงานเทปหน้าเทปสุดท้ายหนูพาแม่ไป celebrate ความปังนะคะ
อ่ะ โอเค ก่อนจะร่ำลาขอคุณแม็กนะคะ ฝากร้านนิดนึงนะคะ
ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาเล่นรถโกคาร์ทและมีความสนุกสนานอย่างคุณอายานะครับ ก็ขอเชิญมาได้ที่ Impact Speed Park ที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ Facebook ของเรา
ติดต่อตามข้างล่างนี้ได้ เลย
impact speed park dot com นะครับผม
ที่นี่มีที่จอดรถไหมคะ
ที่นี่ที่โอ้โหเพียบเลยครับผม
โอเค แล้วเปิดปิดกี่โมงคะ
เยอะมาก จันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงสี่ทุ่มนะครับเสาร์อาทิตย์รวมถึงวันหยุดราชการหรือนักขัตฤกษ์ก็คือตั้งแต่สิบโมงเช้าไปถึงสี่ทุ่มเลยครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม็กซ์มากเลยนะคะ ที่ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็สัปดาห์หน้าเราจะไปกันที่ไหนเยเตก็เกริ่นไว้แล้วว่าจะพาดิฉันนะคะ ไปโรงแรมหรูย่านใจกลางเมืองนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะว่าจะเป็นยังไง เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย ใครที่สนใจนะคะ สามารถมาช็อปกันได้ที่
สยามไม่ใช่
หนึ่งสองสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาช็อปกันได้ที่ Outlet เอาไง
ส เอาไป
ใครหนึ่ง
โอเคหนึ่งสองสาม
สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาช็อปกันได้เลยค่ะ ที่สยามสยาม
<laughs>